โอเคใครคือลอเรนคานเหรอ
He's the most powerful wizard in Baldur's Gate,
เขาคือสุดยอด wizard ใน Baldur's Gate เลยครับ ผมนะคุณอยู่ที่ร้านของเขาพอดีครับผม
and I Holmes.
นะ
Or are you perhaps another adventurer
หรือว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยอีกคนหนึ่งที่มาตา
with information on the Night Song?
มหา Nightsong อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับ Nightsong เหรอ ตอนนี้เธออยู่ในแคมป์ของผมนะครับนะกูพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ เอาซะฮาเลย คุณ เข้าใจผิดแล้วครับ
The Night Song is a relic,
คือ Nightsong อ่ะเป็น relic นะครับนะ
something quite ancient to hear Master Lorroakan talk.
คือเป็นของโบราณ กาลเลยครับนะ
But if you really do know something, he'll want to see you.
เอา เป็นว่าในตอนนี้นะครับนะ อาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้
Head upstairs. You can find the way into his tower up there.
ถ้า อยากจะเจอกับเขาเรา เขาอยู่ชั้นบนนะครับนะไปคุยกับเขาได้เลย โอเคก็คือว่าคนเข้าใจผิดกันว่ามันคือ relic นะครับ แต่ความเป็นจริงมันก็คืออีเจไอรีนนะครับนะ หรือก็คือลูน่าของเรานั่นแหละครับนะ ขอต้อนรับสู่
To the floor at the top of the stairs.
สถานที่ของฉันนะสหาย นี่ ไงที่ผมได้รับการจ้าง
If you have information about the
วานมานะครับตั้งแต่อกแรก เลย
Night Song,
มีข้อมูลเกี่ยว กับ Nightsong ไหมอ่ะถ้าอย่างนั้นเราก็ดีเลยความ
great riches await. If you are here to waste the great wizard Lorroakan's time,
ร่ำรวยรอเจ้าอยู่นะ ผมมาคือสุดยอด wizard นะครับรอเรนคานนะ
reconsider.
ไหนขอดูหน่อยสิครับว่าคุณมีองค์ความรู้อะไรเกี่ยวกับ
Determine your path forward.
Nightsong บ้างนะครับ ที่จะนำทางให้ผมเข้าใจบ้าง Nightsong เนี่ยเป็นของโบราณอ่ะ
Ancient potion that allows its drinker to become irresistibly attractive to man and god alike.
เป็น potion ขวดหนึ่งอ่ะที่แค่ดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยก็ เรียกได้ว่า ทำให้คนเนี่ยกลายเป็นเทพหรือกลายเป็นมนุษย์ได้เลย
Staff that allows its bearer command over an army of ancient beasts.
Nightsong เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคือคาถาของจอมเวทที่ถูกใช้กันมาอย่างโบราณแล้วและนำพากองทัพ เป็นอัญมณีเนี่ย
Ruby from a realm beyond our own.
ที่อยู่เหนือความเข้าใจของเรานี่ต้องตอบข้อนี้นะครับก็เป็นเด็กนะครับนะ กำลังฝึกโกเลมอยู่ครับหยุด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 เฉยๆ เลย
Hold very still, Mikla.
มีคลอครับ
Crank's aim is much improved, but
ถือ ธนูให้มันแม่นยำและนิ่งๆ หน่อย
still leaves something up to chance.
แล้วค่อยๆปล่อย ไอ้เชี่ยอันตราย น่ะ
Yes, sir.
ครับผมครับไอ้เชี่ยน่าสงสารนะอย่ามาเล่นอย่างนี้ดิ
All right, Crank.
เอาล่ะเครก
Ready?
พร้อม แล้วก็
Aim.
เรามีแขกไม่ใช่เรื่องไงกันนะ
We have a visitor.
เอาล่ะมิวคลาคุณไปได้เลยครับคุณไปก่อนไม่มี Nightsong
That is, I see no night song.
ก็คือว่าคุณเนี่ยไม่ได้ เข้าไปในหอคอยนั้นน่ะ
Surely you wouldn't have entered my tower without the night song in hand.
โดยที่ไม่มี Nightsong อยู่ในมือใช่ไหมล่ะครับเนี่ยว่าแล้วเชียว
Surely you wouldn't have wasted my time.
คุณน่ะทำ ผมเสียเวลาซะจริงเลยอ้าวชัดแล้วครับไอ้เฮียนี่ไม่ได้รู้หาอะไรเลยนะครับนะคุณต้องการอะไรจากนางฮะ นางอย่างนั้นเหรอ
Her.
หมายถึงชราเทมเพิลอย่างนั้นเห
Fascinating.
รอใช่ไหม
You've been to Shar's temple.
ที่แบบว่ามันล่มสลายไปแล้วอ่ะในพื้นที่แห่งชาโดว์เฟลอย่างนั้นเหรอคุณพูดอย่างกับว่าคุณเคยเห็น Nightsong มาก่อนอ่ะ ผมก็บอกแล้วว่าจะจ่าย
I've paid for a good deal of
อย่างงามนะครับสำหรับข้อมูลที่คุณหามาได้
very privileged information.
ไม่ก็แบบว่าถ้ามันไร้ สาระ ผมก็ ไม่คิดจะฟังนะครับนะเอาล่ะคำตอบก็
Now I await the results of gauge.
คือ
Or see what happens when fools misuse my
มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะ ทำให้ผมเสียเวลาหรือเปล่ากัน นะ
valuable time.
ทำไมอยากได้นางขนาดนั้นนะถามแค่นี้ดีกว่าครับนะ
I'm growing tired of this repartee, my friend.
ข้าน่ะพยายามที่จะไม่เล่นอย่างนี้แล้วนะเพื่อน
Let us cut to the chase.
มาพูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยดีกว่าไหมสวยใช่ไหมล่ะเจ้านี่น่ะเรียกได้ว่ามันมี
Isn't it?
ราคามากกว่าชีวิตของ
Worth more than your life, too.
แกอีกนะเนี่ยแกทำงานทั้งชีวิตคงหา เจ้าของชิ้น นี้ไม่ได้หรอกมันคือคาริชวอลล็อก
I bought it from a Calishite warlock. There's very little of his soul left to him.
เรียกได้ ว่า แค่กวัด กแหว่งนิดเดียวเนี่ยก็ทำให้วิญญาณออกจากร่างแล้ว
It can bind a celestial to the wearer's service with a snap of the fingers.
ก็ ผมสามารถที่จะ แค่กระดิกนิ้วเล็กๆน้อยๆ
And this
แล้วเป็นยังไงกันล่ะ
Can keep her in place.
แค่นี้ก็จะทำให้คุณถูกขังอยู่ตลอดกาลอ๋อ
Forever.
โอเคกูเข้าใจแล้วครับมันรู้ทุกอย่างแหละแต่ว่ามันทำเป็นเสแสร้งไม่รู้ครับง่ายๆคือมันจะจับตัวไนท์ซองน้องเขามาอยู่ตรงนี้แล้วก็จับขังไว้ครับแล้วกลายเป็นอมตะเหมือนกับไอ้แคทอลิกทอมครับผมนะ อ๋อไม่ได้เข้าใจอะไรยากนะครับโอเค get ละอ่ะผมทำเป็นรับปากสัวๆไปแล้วกันนะครับแล้วผมเดินหนีดีกว่า อย่าคิดนะว่า
One who knows what's on offer for the Nightsong's retrieval.
เป็นคนที่ จะเดินออกไปโดยที่ถือครองไนท์ซองไว้ด้วยตัวคนเดียว
Consider carefully
อย่างนั้นไม่ได้หรอกนะสหาย
whether you'd like to see your fortune in someone else's hands, who might
ระวังไว้ด้วยละกันมีใครบางคนเนี่ยเผลอ หลุดปา
slip into your camp at any moment,
กว่า อยู่ในแคมป์ของตัว เองแล้วก็
or harry you through street and inn until you're run ragged and surrender.
รีบแบบจะแจ้งไป บอกใช่ไหมแล้ว ออกจากโรงเตี๊ยมอ่ะ แล้วเกิดอะไร ขึ้นถ้าเกิดโดนล้อมล่ะ
The choice is yours.
ทางเลือกอยู่ที่นายนะ
Fortune
จะ ตายอยู่นี่หรือจะยังไงดี
or imminent death?
กันหนอไอเชียชิบหายแล้วครับไอตัวจอมเวทนั้นน่ะเอ้าเดี๋ยวก่อน
I know you'll choose wisely.
ทำไมสองคนนี้ถึงมาอยู่ที่นี่ได้อ่ะ
It's me, Yenna.
คือฉันเองค่ะยาน่าค่ะ
You remember me, right?
คุณจำฉันได้ใช่ไหม คะ
You were really nice to me before, and,
คือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ แบบแม่ของฉันเนี่ยยังไม่ยอมกลับมาเลยเธอน่าจะกลับมาสายหรือเปล่านะ
my mum hasn't come back yet. She might come later.
ฉันไม่คิดว่าเธอจะกลับมาแล้วมั้งล่ะคะนะ
I don't think she's coming. Could we maybe stay here?
ขอให้ฉันได้อยู่กับคุณได้ไหมก็ได้แหละแต่ ถ้าเกิดว่ามีที่ไหนพักผ่อนได้ก็ตามสบายเลยได้เลย
Good.
นั่นแปล ว่าฉันสามารถจุดไฟแล้วก็ทำ
Whatever you want. Thank you, thank you.
อาหารให้คุณอร่อยๆได้ใช่ไหมขอบคุณมากเลยค่ะ โอเคเนื้อเรื่องอาจจะดำเนินหน้าต่อไปนะครับนะ
Troubles you.
เอาล่ะเจ้ามีปัญหาอะไร เดินหนีดีกว่าครับเพราะว่าถ้าบอกอย่างนี้อีเจด้วยความเป็นนิสัยแบบนี้นะครับก็คงแบบว่ามึงกล้าแบบจับกูเหรอกูไปเองก็ได้อย่างนี้นะครับกูว่าไม่ดีกว่าครับ เดี๋ยวลงบัญชีไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปจัดการในวิสาทคนนั้นด้วยแล้วแหละเพราะว่าน่าจะเป็นคนไม่ดีเหมือนกันนะครับนะมาเลยมา
Copy of the Baldur's Mouth Gazette.
เลย นี่คือสุดยอดหนังสือที่ทำการก๊อปปี้นะ
When the mouth speaks, the city shakes.
เรียกได้ว่ารวบรวมเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็ gossip ทั้งหมดในเมืองนี้เลยนะ
All right there, Chief? Can I interest you in a copy of our fine, fine...
สนใจเปล่าอ่ะจ่ายแค่2 บาทเองนะ ของดีเลยนะครับนะ
Come back tomorrow if you fancy fresh news.
มาวันพรุ่งนี้แล้วครับนะเดี๋ยวมีข่าวมาใหม่เลยครับนะโอ้มามึงมาเป็นภาพข่าวอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับกูนึกว่าจะมาเป็นข้อความนะครับโอ้โหมึงเอาใจใส่เกินนะครับนะตีกรรมสังหาร Duke Stelmenter at the Elsong still unsolved ก็คือว่า Duke Stelment เนี่ยถูกฆ่านั่นแหละครับแล้วก็มีการสืบสวนคดีกันนะครับก็ยังหาทางแก้ปัญหาไม่ได้ ถือว่าเป็นของที่มีประโยชน์นะครับนะเอาง่ายๆเลยกฎของเกมนี้อะไรที่มันราคาถูกมันมักจะมีประโยชน์มากกว่าของราคาแพงนะครับนะอ๋อเราต้องไปเตือนทุกคนนะครับนะ ว่าไงสหาย
Get me to come here alone for a couple of mugs of ale.
มาเพียงลำพังแบบเนี้ยอยากจะ ได้เอลดีๆไหมล่ะ
So here I am.
ว่าไงคุณน่ะดูแลตัวเองด้วยนะครับตอนนี้มีคนน่ะกำลังจะมาเล็งทำร้ายคุณอยู่ครับ เหรอ
Come on, mate.
แน่จริงก็มา เลย
Who would want me dead?
ใครอยากให้ฉันตายล่ะอ่ะงั้นตอบแบบนี้เลยแล้วกันนะครับนะ โอเคไม่สามารถโน้มน้าวได้ครับเฮ้ย สหาย
Lay off.
มาโกหกกันแบบนี้ไม่ได้นะ
It was a bit funny the first time.
ตอนแรกมันดูขำๆนะแต่ มาพูดแบบนี้ฉันจะรู้สึกไม่โอเคจริงๆแล้วนะ
Now it's just weird.
โอ้ยสุดยอดข่าวเลยนะเนี่ย
Baldur's Gate has a new Duke.
Baldur's Gate เนี่ยกำลังจะมี
Gortash will be marvelous.
Duke คนใหม่นะก็คือกอเทสไง คิดว่าไงเขาเป็นคนยังไงกันล่ะ จะบอกว่าเป็นการฆ่า Duke คนเก่าเพื่อขึ้นเถลิงอำนาจก็ไม่น่าแปลกใจครับนะ โอเคผมว่าผมถือว่าเตือนแล้วครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเขา ไม่อะไรมากไปกว่านี้ก็ตามนั้นนะครับนะ